นะครับวันนี้ก็รายการโฟม64นะครับก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับสำหรับเป็น วันสงกรานต์แล้วกันนะครับช่วงวันสงกรานต์ที่ผมไม่ได้ไปเล่นนะครับไปอยู่ร้านอะไรเงี้ยครับก็ด้วยสไตล์ของผมเนี่ยก็น่าจะชัดเจนนะฮะ ก็ต้องขอบคุณอย่างมากนะครับวิดีโอสวยๆนะครับ งามๆตูมๆบุมบุมบุมบูมนะครับ ก็ดูเยอะมากสำหรับผม ลงเพียบเลยนะครับคือสาวๆลงเพียบเลยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเด็ด แล้วเราเห็นเนี่ยมันเกิดอยู่แล้วครับ ไม่หยุดเลยครับโอ้โห นะครับแจ่วไม่หยุดครับผลิตแจ่วตำแจ่วไม่หยุดเลยนะครับ นี่ครับกล้องมันมัว ครับ นะครับกล้องครับมัวเลย นะครับคือโอ้โหมีอะไรให้ดูมากเลยนะครับช่วงสงกรานต์นี้ เพียบเลยนะครับ แล้วก็ อย่างเด็ดเลยก็คือมีคลิปนะโอ้มีคลิปที่แบบเด็ดสุดๆเลยนะครับก็ลองไป search ดูใน GG ได้นะครับ หลุดนะครับคลิปหลุดเลยโอ้แม่งในพัทยานะโอ้โห นะครับตาเลือดเลยกูเลย นะครับ ถ้าใครอยากไปดูก็นะครับดูได้ครับผมนะครับผมก็คนที่ชอบดูคลิปอะไร หลากหลายนะครับก็นำเสนอแนะนำบอกแล้วกันนะครับใครว่างก็ไปดูนะ เนี่ยครับส่วนถ้าใครทำงานอยู่ก็อย่าเพิ่งไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ว่างนะ เดี๋ยวจะมือไม่ว่าง นะครับ แต่ช่วงนี้ก็โอ้โหนะครับสิวขึ้นนะทุก นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับช่วงนี้ผมบอกเลยนะครับ มีอะไรให้ดูเพียบเลยนะครับไม่หยุดเลยช่วงนี้ตำยำไม่หยุดเลย นะครับเพลียเพลีย